ไปไม่ทันค่ะพี่น้องฝนตกก่อน <laughs> อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ชมบรรยากาศฝนตกด้วยกันค่ะ ดูน้องหง ฝนตกแดดออกนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อนะคะ นกนะคะขาวๆนะ โอ้ มืดมาหมดเลย จะปั่นเปียกๆหรือว่าจะไป จะอยู่ใต้ร่มไม้ก่อน ธรรมชาติ มืดมาหมดเลยพี่น้อง ทางโน้น แดดออกนะคะทางโน้น ตรงนี้ก็แดดออกค่ะ โอ้ยหายแล้ว ไปค่ะ นู้นทางโน้นสว่าง ทางนี้มืด ทางที่เราจะไปมืด ตื้อๆเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ร่มไม้ก็ดีนะคะ ทำให้เรา หลบฝนได้ ว่าจะไปเก็บ ไอ้ โลแบร์สักหน่อยก็เลยไม่ได้เก็บนะคะแดดออกแล้วค่ะทุกคนก้อนนี้ลงมาหนักเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะทุกคน ชมบรรยากาศไปนะคะ ชีวิตต้องสู้นะคะทุกคน ลมแรงมากเลย ทั้งลมทั้งฝนนะคะ แดดออกแล้ว ถ้าตกตอนนี้ก็คือเปียกนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขาหยุด ต้องรีบ ดูเขา จักรยานนอนนะคะ นอนปั่น นี่ค่ะ ท้องฟ้าทั้งมืดทั้งสว่างนะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามค่ะ นก น้อยบินล่อนเลย เล่นลมนะคะ นี่ขนาด ตกปลากัน แต่ต้องซื้อบัตรนะคะ ต้องซื้อบัตร ตกปลา นกน้อย รถตัดหญ้านะคะ อ่ะ ลมแรง ท้องฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวย ทั้งเมฆ ทั้งดำทั้งเขียวนะคะ ทั้งขาว โอ้ยน้ำตรงนี้เยอะนะคะ น้ำเข้ามาเยอะเลยอะ ห่านก็นอนเล่นกันนะคะ ห่านเยอะมาก บรรยากาศสวยๆนะคะ ดูเป็ด ไอ้ห่านเขาว่ายน้ำเล่นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ก็หนาวนะคะทุกคนหนาวหนาวหนาวแล้วนะคะ เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว วัวอยู่นู่นค่ะ ไกลอยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเปียกฝนนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคน ท้องฟ้าสวย โน่นนะคะ วัวก็อยู่โน่นนะคะ หลายตัวอยู่นะคะ นู่นรถไถเขาก็ มาไถทำความสะอาดนะคะ โอ้ ลงเม็ดแล้วค่ะทุกคนไปค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อ เป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ Thank you to everyone to watching my video. Thank you so much. Bye bye.